ดูเด้อ อ่าเวลากูตายกูขวน ใส่กระโหลกให้กู กูสิไปค้นต้นนิ้ว ต้มแห้งต้มเล็กกาต้มท้องกินแก้มเราวะ เขาก็เอาใจให้ตัว ลูกหลานกับมันขี่ดื้อห้วยพ่อใหญ่กูก็สั่งอยู่ตัวเขาวะ ขวนให้ท่อนตัวก็ไปโจ้ใหญ่ เปียมันขวนบ้านเอาขวนไปโจ้ใหญ่ห้านได้บ้าน อ่ามาต้ม มาปิ้งแห้งปิ้งกาแก้มเราแล้ว ตายไปกับหน้านี้ยามบานพญาย่อมเขาเอาขวนนั่นแหละตีหัวเอา หัวเป๋เบิด กับโมสิ้นกับเกิดขึ้นมาอยู่กันเลยตี เว้ยหลับบานตอนแมววัน ไม่อยากปากแล้ว ก้มหน้าทั้งงั้นอยู่ที่แหละ ได้กี่เลยเว้ยคุยเลยเราเข้าปากความยากกับว่ามีแล้ว ว่าเอาว่าเอา ไปเห็นความจริงเลยอยู่ นี่มันทักหลายตัว เออมันเป็นอย่างแล้วหวนมันให้กูเด้อ กูเอาคืนม้วนตัวใส่กระโหลกไว้กูน่ะตัวเอาคืนรวยด้วน เขาเพิ่มโทษกูตั้งสามเท่าคนว่าจะ เจ้าวานมีบาปมีบุญบ่เล่นเขาทำแม่ เจ้าคุยเขาไป ย่านได้เจ้าบ่คุยเลย เออว่าบาปบ่มีบุญมีลองนี้ เออ มันของเด่นนะ บุญ เมื่อบุญยังไม่ผลเมื่อบาปยังไม่ผลมันว่า อ่าเมื่อบุญยังไม่ผลบาปยังไม่ผลปรากฏว่าไม่มีบาป นั่นแหละ เมื่อบุญยังไม่ผลปรากฏว่าไม่มีบุญ เมื่อบุญให้ผลบาปให้ผลนั่น โอ้ บาปให้ผล นั่นแหละ ทุกข์แท้ๆเนาะ ลำบากแท้ๆบุญให้ผลกับว่ามีความสุขโอ้เราได้ทำความดีไว้ชุดนั้นชุดนั้นชุดนั้น อ่าเราล่ำเรารวยเราได้นี่ก็เพราะความดีจริงๆไม่ใช่ว่าได้ไม่มีเหตุผลหรอก อยากเลย อ่านั่นแหละเป็นใช่ ไปเห็นบุญเนี่ย ไปเห็นบุญ เลยสั่งบุญตอนตัวดีบุดีบวชคนเดียว มีเมียกับปลาเมียบวชคนเดียว เป็นท่านตัว ไปได้เป็นอุปชาเจ้าไปไปเทศให้เจ้าเจ้าไปเห็นเองก็ นี่แหละเพิ่นว่าไปเห็นเห็นเอาเองตายไปหรอไปเห็นเอาเอง ดวงใจไม่ได้ตาย เออคือกันกับหมอนอายุสี่สิบกว่าปีเนี่ยเป็นตัว ตายไป ห้าวัน ว่าเขาไปโรงพยาบาล นอนอยู่พุ่นแล้ว ดอยอยู่พุ่นแล้ว ออกจากร่างเลยซ้ำมันอายุสามปีนี่สามขวบก็ เออไปเห็นหรอนรกออกจากมนุษย์เขาเขต เออนรกสวรรค์บอก ยังว่ามันหนีได้สวรรค์ไปเห็นของดีๆเนาะ เจ้าของก็หิวน้ำหิวหยังไปแล้ว อ่านุ่งก็บ่ได้นุ่งอีหยังก็ว่าแม่นุ่ง อยากซื้อส่งขาดขาดซื้อเขาก็ขายล่มกับล่มขาดขาด นุ่งก็พอได้นุ่งพอได้พก ปืนขนน้อยอยู่ข้างขาเจ้าของแน่ มึงจักว่าปืนขนน้อย ปืนขนน้อยก็ค่อย นั่นแหละตายไปแล้วตรงนี้บนสิซื้อสิขายได้มันบอกคือเมืองมนุษย์ได้เมืองมนุษย์ในเมืองปลอมแปลงก็ล่ะ เออจิรีบพากันเฮ็ดเอาแก้เอา ยังมีชีวิตอยู่นี่ อ่าพากันเฮ็ดพากันสร้างเอา นั่นแหละเขาเขตนรกมันแห้งหลาบแห้งจื้อหลาย มันไม่น่าดูเลย นั่นแหละมันบ่อยากบวชบวชบ่อยากถือคุณไหนภาวนาเห็นหน้าโลกแบบนั้น โอ้ย กันนั่งอยู่กับสิลุกขึ้นกับบ่ได้ ลุกขึ้นหงายหลังหงายหน้าอยู่เพราะนั่นล้มอยู่เพราะมันนั่นบ่มีแห้ง อ่าเรื่องพุ่นเรื่องพี่ เออจังซั่น ป่วยเจ็บมันบ่เป็นบ่เจ็บบ่ป่วยนั่นแหละ แล้วก็เห็นสาเห็นสากับสาธรรมดาขี่ตมนี่แหละกดอยู่บึ้มบึ้มบึ้ม ว้าย นั่นสาหน้าโลกมันก็ได้ดินนั่น น้ำพุ่น พุ่งพุ่ง อ่านั่นแหละ กูล่องไปเกือบล่องไปต้มต้มค้นนั่นแหละ เออดิ้นตายขึ้น เออขึ้นไปมันมี เอียงล่ะ นั่นแหละมีแต่ความทุกข์มีแต่ความลำบากกากรรม เออนั่นแหละไม่น่าปรารถนาเลย คุณชื่อว่ากรรมชั่ว นั่นแหละตายไปสั้นยังมันโดน เดี๋ยวมาเกิดมนุษย์สิบ่จิกจักเทือพุ่นล่ะมีชิดอุปชาคือบวชแม่น เป็นชิดพุ่นล่ะ บ่ว่าสิสิกนะแม่ อ่ากลับขึ้นมาแล้วก็ลืมข้าวได้ละบาด มาเห็นผัวเห็นเมียเห็นลูกเห็นเต้าลืมนรกสวรรค์ไปเบิด อ่านั่นแหละ อ่ามันเป็นสั้นตัวละ มาก็มาหลงนั่นแหละเข้ามาในกายในใจในกายแล้วก็หลง หลงรักหลงหักหลงสร้างหลงอยากหลงเกิดหลงตายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน หลงไห้หลงหน้าหลงป้าหลงลุง หลงผัวหลงเมียเห็นบ่ มันมีแต่หลงเท่านั้น หลงแล้วมันก็รักนะ นั่นอวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาปฏิจจสมุปบาทนี่ สูตรแห่งความหลงเห็นไหม นั่นแหละมันหลง หลงแล้วก็เกิด หลงหน้าหลงหลังเรียกว่าสังขาร หาความสุขนั่นตัว ไม่ถือเอาเจ้าความสุข สุขนั่นมีน้อยๆนั่นแหละที่นี่มันเอางูจงอางทับท่านนอนสุขหมดมาไว้ จับหัวเฮา เอาดีล่ะ อ่ามันมาเห็นมันหลอกกายนี่ความสุขทางกายนี่มันหลอกเขาติดอยู่เดียวนี่เห็นไหมล่ะแล้วก็ความเจ็บนั่นมันเป็นท่านท่าท่านท่านนอนสุข จับหัวเฮา นิ้วเขี้ยปรมาณู เอาเขาอีกเนี่ยจะถูกกับถูกเห็นไหม นั่นล่ะมันว่างเอาที่หลังเลย เออ พญามัจจุราชเทียมขางอยู่หันผมตกที่ ว่าของเขาลงไปปึ๊กจึกเลย เออบ่จำเป็นบ่ปากพญามัจจุราชคอยติดตาม ห่างๆจากพุ่นเลย ว่าย่ำไปทางนั้นทางนี้เพิ่นก็คอยดูอยู่ คอยควบคุมไว้ว่าบ่ตายนะ นั่นแหละคอยดูแลว่า กลับขึ้น กันที่หลงทางแท้ๆเพิ่นก็บอกว่า บอกทาง สี่ทางให้ นั่นแหละบอกทาง เออนั่นแหละให้ดูหน้าโลกเป็นยังไง เออทุกข์มันไหนยากมันไหนลำบากมันไหน พากันดูเอาเอง อ่าขึ้นไปแล้วไปบอกพี่บอกน้อง อ่าบอกลูกบอกหลานพ่อแม่เอาอ่ะพากันสร้างความดี อย่าได้ประมาทเพิ่นว่าใส่บาตรกินทาน นั่นแหละ เมื่อกันนี้เมื่อมีผลผู้ใดมีบุญมาก จะเวยความดีมีแต่ความสุข ลื่นเริงบันเทิงมีแต่จะเวยสุข บ่ได้ลำบากลำบนนึกอยากอิ่มก็อิ่ม นึกเอาเลย เอาว่าเคยได้ทานนั่นใดไว้คำบ่ได้ทานก็นึกลงไปเจ้าบ่มีหยังดอก เอออยากกินน้ำมันสิบ่ได้ทานน้ำบางคนบ่ได้ทานนะว่ามันบ่อยากเว้ย มันบ่มีราคาหยังดอกมันน้ำบอกว่าของกินใช้ก็ได้ดอกตายไปก็สิมืดบ่อยากนี่ น้ำน้ำหอยน้ำหองสิมืดนี่บอกว่า เอาไปมามันบ่เป็นอย่างนั้นที่หรอกบ่ เออ มันมีขอบเขตอยู่ว่าแม่ มันมีบุญมีบาปตายไปก็เสวยกรรมดีเลย เอาเสวยกรรมชั่วนรกมันยิ่งร้ายกาจเลยไม่น่าปรารถนาสักนิดเดียวเลย มันเป็นสั้นจ้ะเรื่องความทุกข์ ฉะนั้นอริยสัจธรรมทั้งข้อที่หนึ่ง หนึ่งให้รู้ทุกข์ ทุกข์ให้รู้กำหนดให้รู้ให้เห็นทุกข์นะ เออจะไปอ่านแต่ตำราไหนน้อมเข้ามาโอ้ปนายิโก น้อมจิตน้อมใจเข้ามาเบิ่งกรรมฐานดูกายนี่ มันจะได้เกิดความรู้ความฉลาดให้จิตเขารู้คันจิตเขาบ่รู้แล้วก็แล้วพอ มันบ่เป็นหูได้ยินตาเห็นได้ล่ะ เออนั่นแหละตามันสิมาเห็นอหย่างใจออกไปแล้วมันเห็นบ่จ้ะ เห็นไหมล่ะคนตายมันมี เฮ้ย เอาไฟจูไฟจูดอีหยังมันก็บ่อือบ่เออีหยังแบบ มันบ่ได้ว่าจะมาจูดมาเผาแน่ล่ะมันเจ็บตัวล่ะ มันสร้างเป็นเถอะ มันบ่ได้ว่าได้นอนเฉยคือมาตดนี่ มาตดเป็นไงมาตด ตดปุ๊บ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  เฉยเฉย นั่นแหละ เอาบ่หูจัก บ่หูจักความหมายเพราะอะไรล่ะเพราะมันยากมันยุ่งอยู่ มันยุ่งมันยากยากน้ำการน้ำงานนี่แหละผู้เป็นเจ้าเป็นนายนี่แห้ง ยากตามตำแหน่งหน้าที่ยากหาอยู่หากิน เลี้ยงทาสเลี้ยงกันเจ้าก็ยังมือแรง กลางวันกินกันอยู่พอปานนั้นสองเทื่อสามเทื่อแต่แต่ครั้งเดียวก็พอแห้ง ครั้งเดียวคือหลวงปู่ อ่ามือมันเจ็บมันเจ้ามาบ่กิน บ้า บ่กินแล้วมันสิตายตายจะตายก็ตายแล้วมันเถื่อว่า ภาวนาก็ภาวนาตายอยู่ดอกว่า เจ็ดวันเก้าวันตายทีนึงนะภาวนาหลวงปู่จะก่อน เก้าวันสิบวันตายทีนึงจนลมหายใจดับมัดเลย ยังเป็นทั้งนอนแต่ว่า เออฉลาดทั้งนอนได้จ้ะพระพุทธเจ้าก็ฉลาดทั้งนั่งได้ นั่นแหละ เวลามันเป็นมันเป็นเองมันหลอกแต่ครั้งแรกต้องยากที่สุด ยากซ้ำกันนะครับอยากไป ค้ำฟ้าบ่แม่มันบ่ถึงจะเทื่อเลยกับบ่อีหลีบ่มีปัญญาอีหลี จริงๆเพิ่นแล้วมันจังสิเห็นได้ สร้างบุญสร้างกุศลใจเจ้าของพุ่นแล้ว มันจังสิเห็นได้เอออากาศมันพ้นดีกว่า อากาศ อากาศมันกำลังดีกว่ามา หรือมันร่มบ่ทางเอา มันไล่อากาศ กำลังได้ดี บ่ได้เป่าสักเทเทวดา ฟังฟังให้แหน่ ให้เพิ่นไล่อากาศบ่ดีหรอก แล้วพวกสัตว์นรก สัตว์นรก หนีออกไป เทวบุตรเทวดาลังเข้ามา ตัว เออนี่แหละ
สมันตา
นะ
สมันตา
สมันจาบ่ สมันจาคือเมื่อเจ้าหลวงปู่สมันจา อยากฟังว่าสมันจา
สาธุ
ฮะ ฟังอยู่ว่า
สาธุครับ
อยากฟังยังไงผู้เฒ่าแก้วบ่มีเห็นน่ะ มันบ่มีแก้ว มันบ่มีแก้วเด้อ ที่มาจากมันจา ฟังที่เว้าให้ฟัง นะ นะบ่ใช่ล่ะ เอาธรรมชาติ มันมีลงมันมีคือ เครื่องบินตกหลุมนี่ใครบึ๊บลงไป ฮึบขึ้นมา เอินขึ้นบน วัด อ่านี่แหละ มันทุกข์มันทุกข์ จะมันตาจักวาเลโส อัตระกชันตุเทว ตา สัทธัมมหามุนีรายัสสะ สุนันตุ สักขาโมคาดัง สเกกาเมจะโรเป เยเลเตคาลาตาเต จันตาดิเทวิมาเน ดีเป ลัตเท จางาเม ตาโรวานากาเนเกหวัตตุมิเข เต โอมา จายันตุเดวะ ยาลาธาราวิตาเมยักขากันทัพบานา กา ปิทันตา สัน ติเก ยัง มุนิวรวาจนังสา ตะวโน ตุนัน ตุ บุทธดาสนากาโลอายัมผาดันตัง ธัมมาจาวนากาโล อายัมผาดันตัง สังฆปายิโลปาสนะกาโล อายัมพดัน ตัง
สา
อ่าและ เชิญเทวดามา เราเพิ่นมาบอกเพิ่นมา เออ อธิบายหลวงปู่อธิบายไปล้วนที่เป็นธรรมะทั้งนั้นนะ กันฟังบ่เป็นบ่รู้เรื่องดอก เออเขาสิมาฟังเพิ่นฟังก็ต้องฟังด้วยข้อปฏิบัติผู้เคยภาวนามาหมดละ พวกนี้ความรู้ตั้งนอกนี่ฟังบอกดอก เออจะว่าอย่างพูดภาษาก็ไม่รู้เรื่อง ว่า <laughs> นั่นยังใจเด้อหลวงปู่พูดแง่งเอาแต่ภาษาอีสาน เออแต่ก่อนนี่ยินเสียงเขาพูดไทยหลวงปู่ รีบเข้าป่าเลย ย่านเขาถามมาแต่ที่ไหนอย่างที่
หลวงปู่เจ้าค่ะ
บอกว่าเป็น
หลวงปู่เจ้าค่ะ
ฮะ
เชิญเทวดามาแล้วก็นิมนต์หลวงปู่อยู่ด้นๆเลยค่ะ
ไหน
นิมนต์ถาดขันอายุไขหลวงปู่อยู่ด้นๆค่ะ
ไป
อยู่จักร้อย
บ่ไปจำศีลน้ำกันไว้ <laughs> ให้นอนเป่าอยู่ใจเฮือน จำศีลภาวนาแม่
จำอยู่กับหลวงปู่อำค่ะหลวงปู่
เนี่ย
ค่ะ
ขี่รถไปผมยังไงล่ะ
ค่ะสิไป
มันนี่น้ำมันมูนี่มาจำศีลน้ำพาน้ำเจ้าเพิ่นพากันมาชวนกันมา บ่หาแต่นั่นดอกสร้างกุฏิไว้ที่เอามีพระมีพระนิดหน่อยแห้งสนุกเดินจงกรมภาวนาตัว เออปฏิบัติธรรม นั่นนะ เจริญให้มันได้สมาธิจิตให้มันรวมลง ทำนายสารถีไปฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้า เออ ที่ไปถามพระโคดมพระโคดมมีพุทธบริษัท กี่จำพวกคนว่าพระพุทธเจ้ารู้จัก เพิ่นย้อนถามคือ สารถีเธอฝึกมาเก่ง ต้องอธิบาย อ่าสารถีก็เลยอธิบายการฝึกมาเก่งฝึกมา จำพวกที่หนึ่งที่สองนี่จำพวกที่หนึ่งฝึกง่าย เพราะรู้จักวิธีการรักษาศีลนี่นะ อ่าศีลห้าศีลแปดนี่นะศึกษาในศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลพระศีลเณร แล้วก็พากันตั้งใจรักษานับแต่ข้อที่หนึ่งเวลาเขารักษาศีลไป อ่านั่นน่ะนุ่งขาวมาวัดมาว่าอยู่บ้านก็ได้แต่ศีลห้านี่เป็นเดิมเป็นพื้นเป็นฐาน อ่านั่นปูพื้นปูพื้นไว้ดีศีลห้า กันเขาตายไปล่ะ เจ้ากรรมนายเวรพญาย่อมพญามัจจุราช เขาบ่ไว้หนาเขาได้กันเขาบ่มีธรรมะเขาสร้างแต่บาปแต่กรรมหลายผู้หญิงก็สร้างผู้ชายก็สร้าง ศีลเคย